วันนี้เราจะพามาดูคอมเมนต์พาร์ท สอง รอบนี้จากชาวต่างชาติ หลังจากที่ได้เห็นคลิปปฏิบัติการยึดคืนภูมะเขือของกองทัพไทยนะครับ
มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ฉันสังเกตเห็นว่าพวกเขาสวมสีของยูเครน คอมเมนต์นี้สงสัยเรื่องเทปสีที่ติดที่หมวก จริงๆ แล้วคือสัญลักษณ์บอกฝ่ายใช้สำหรับกรณีประกอบกำลังร่วมกันหลายหน่วย ใช้กำลังพลจำนวนมากง่ายต่อการระบุฝ่ายครับ คือแบ่งเป็นหมวดครับเดลต้าชาลีบาโบครับ เอาเข้าใจง่ายๆ ทีม หนึ่ง ทีม สอง ทีม สาม
คอมเมนต์ต่อไป ฉันดูวิดีโอไปถึงวินาทีที่ สาม แล้วฉันนึกถึงเนลสันใน Black Hawk Down ที่แก้วหูแตก ฮะ นายพูดว่าอะไรนะ
คอมเมนต์ต่อไป ถ้าฉันไม่ได้อ่านชื่อคลิป คงคิดว่าเป็นสงครามยูเครน แต่เหมือนสู้กันในป่าอเมซอนมากกว่า
มาที่คอมเมนต์นี้ครับ มันไม่ใช่การต่อสู้ที่ยุติธรรมเลยสักนิด ทั้งสองฝ่ายต่างโทษกันไปมา เหมือนกับที่สหรัฐกำลังจะทำสงครามกับโปรตุเกส
ต่อไปคอมเมนต์นี้ครับ ถ้าคุณได้ดูคลิปเต็มที่กองทัพของไทยเผยแพร่ คุณจะได้เห็นรถถัง วี ที สี่ รถถังรุ่นใหม่ของจีนที่ขายให้กับไทย และนี่คงเป็นครั้งแรกในโลกที่รถถัง วี ที สี่ ได้เข้าสู่สนามรบจริง
คอมเมนต์นี้ครับ น่าเหลือเชื่อมาก ดูเหมือนทหารในยุคปัจจุบัน ย้อนเวลากลับไปสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพร้อมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่
มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ นี่มันดูเหมือนวิดีโอการซ้อมรบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นการรบจริง
และมีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ทหารไทยสู้รบจริง แต่เมื่อเจอกับศัตรูอย่างกัมพูชา เลยรู้สึกเหมือนเป็นการฝึกฝนมากกว่า
อีกคอมเมนต์ที่มาตอบกลับ นี้คือการรบจริง แต่เนื่องจากกองทัพกัมพูชาไม่มีประสิทธิภาพ และขาดประสบการณ์ฝึกฝนการรบ การต่อสู้กับกองทัพกัมพูชา จึงดูเหมือนเป็นการฝึกซ้อมของกองทัพไทยมากกว่า กองทัพไทยใช้ทั้งเทคโนโลยีและแผนยุทธศาสตร์การรบที่มีประสิทธิภาพ
อีกคอมเมนต์ตอบกลับครับ ถ้าเป็นการซ้อมก็คงถ่ายด้วยกล้องแบบอื่น แต่นี่คือเหตุการณ์จริงถึงได้ใช้เป็นกล้องติดหมวก
และมีคนกัมพูชามาคอมเมนต์ว่า นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของการรุกรานกัมพูชาของทหารไทย เราเจ็บปวดมากเมื่อประเทศใหญ่และร่ำรวยกว่า รุกรานประเทศเล็กๆของเรา หัวใจสลาย
และมีคอมเมนต์มาตอบกลับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนนี้ว่า รัฐบาลที่คุณภาคภูมิใจกำลังให้ข่าวปลอมและโฆษณาชวนเชื่อให้กับคุณ กองทัพกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มการโจมตีก่อน พวกเขาใช้รถยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีพื้นที่พลเรือนของไทย และยังโจมตีโรงพยาบาลอีกด้วย นี่คืออาชญากรรมสงคราม
ที่ชาวเขมรคนนี้ก็ตอบกลับว่า ฉันจะเชื่อคุณได้ยังไง ขนาดโปรไฟล์ของคุณยังปลอมอยู่เลย พี่ยังจะไม่เชื่ออีกนะครับ
และมีคอมเมนต์มาอธิบายว่า ถ้าวันนั้นกัมพูชาไม่ยิงไปที่ปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาล โรงเรียน และบ้านเรือนของชาวบ้าน เหตุการณ์นี้คงไม่เกิดขึ้น
ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวเขมรคนนี้ครับ นี่คือปฏิบัติการป้องกันที่พวกเขาอ้างหรือไม่ พื้นที่พิพาทไม่ได้อยู่ในวิดีโอ กองทัพไทยจะอธิบายการขยายปฏิบัติการทางทหารไปยังพื้นที่อื่น ๆ ได้อย่างไร พื้นที่นี้ถูกตัดสินอย่างชัดเจนว่าเป็นอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา อย่างน้อยก็ในปี สองพันสิบสาม ตามคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ลองคิดดูสิ คือเขาพยายามจะบอกว่า พื้นที่ไทยบุกยึดคืนในวิดีโอ ไม่ใช่พื้นที่พิพาท แต่เป็นพื้นที่ของกัมพูชา ที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตัดสินแล้ว
และมีคอมเมนต์มาตอบกลับพี่เขมรคนนี้ว่า พื้นที่นี้ไม่ใช่ของกัมพูชา แต่เป็นดินแดนของไทยที่ทหารกัมพูชาได้ลักลอบเข้ามา และทางการไทยได้ทำหนังสือประท้วงให้ฝ่ายกัมพูชาถอยออกไปแล้ว แต่ฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมถอยและสร้างอาคารเพิ่มอีกหลังหนึ่ง
และก็มีคอมเมนต์มาอธิบายอีกว่า สถานที่เกิดเหตุในวิดีโอ ไม่ใช่สถานที่ที่ศาลยุติธรรม ไอ ซี เจ ระหว่างประเทศมีคำพิพากษา พื้นที่ดังกล่าวเรียกว่าภูมะเขือ แต่พื้นที่ที่ศาลพิพากษาคดีอยู่ที่ปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นคนละที่กัน
คอมเมนต์ต่อมาที่มาตอบกลับความเห็นนี้ ตัวอย่างของชาวกัมพูชา ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า สถานที่ปะทะกันคือพื้นที่ตรงไหน มีแต่โดนหลอกด้วยรัฐบาลของตนเอง <laughs> เอาโดนใส่ยับเลยครับพี่ชาย
และอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่มาตอบกลับ มันไม่ใช่การรุกราน พื้นที่นี้เป็นดินแดนของไทย ทหารกัมพูชาได้ปีนขึ้นมาบนภูเขาและสร้างฐานทัพ แต่ไทยยังคงนิ่งเฉยอยู่หลายปี เพราะไม่อยากทำลายมิตรภาพ
มาที่คอมเมนต์นี้ครับ จากข้อมูล กัมพูชามีการกระทำที่ก่อให้เกิดการสู้รบมากกว่าไทย แล้วมาทำเป็นเล่นบทเหยื่อนะ
คอมเมนต์ต่อไป เร็วๆนี้คุณจะได้เห็นภาพเครื่องบิน เอฟ สิบหก และกริปเปนไล่ล่านายพลของกัมพูชาด้วยระเบิด จี บี ยู สิบ ตูม และคอมเมนต์นี้เหมือนจะเข้าข้างกัมพูชา ดูเหมือนพวกเขาไม่ได้ปกป้องอธิปไตยของตัวเองเลย สำหรับฉันแล้วดูเหมือนการลุกลานมากกว่า
แล้วมีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ผมขอรายงานว่ากัมพูชาบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ และตั้งค่ายพักมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เราไม่อยากทะเลาะ แต่พอพวกมันเริ่มแล้ว ถึงเวลาต้องกำจัดพวกมันออกไป จนกว่าจะถึงหน้าผา
มาที่ความคิดเห็นนี้ครับ เรามั่นใจแน่แล้วเหรอว่านี่ไม่ใช่การฝึก ผมว่ามันแปลกนะ ที่พวกเขายืนเบียดกันขนาดนั้น ทั้งที่บอกว่าเป็นการสู้รบระยะประชิด มันทำให้ผมนึกถึงวิดีโอการฝึกของทหารราบสหรัฐ ที่เห็นพวกเขายืนรวมๆกันในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้
และมีคอมเมนต์มาอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่บนยอดเขา ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กมากๆ แต่สำคัญสำหรับทั้งสองฝ่าย ในเวลานั้นกัมพูชายังมีบันได ซึ่งปัจจุบันถูกทำลายไปแล้ว ซึ่งเป็นบันไดสำหรับการเสริมกำลังพลขึ้นสู่ยอดเขา ดังนั้นไทยจึงจำเป็นต้องใช้กำลังพลอย่างจัดเต็ม เพื่อยึดคืนพื้นที่นี้ให้จงได้ โดยตามบันทึก เอ็ม โอ ยู ทั้งกัมพูชาและไทยตกลงกันตามพื้นที่พิพาทนั้น จะไม่สร้างหรือเสริมกำลังในพื้นที่ดังกล่าว แต่กัมพูชากลับสร้างฐานทัพบังเกอร์ และบันไดบนจุดยุทธศาสตร์บนยอดเขาพิพาทแห่งนี้ และกัมพูชายังวางทุ่นระเบิดจำนวนมาก ซึ่งละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาที่ทั้งสองประเทศได้ลงนามไว้ ดังนั้นหน่วยที่คุณเห็นในคลิปนี้คือหน่วยเรนเจอร์ไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพประจำการ ไม่ใช่หน่วยลาดตระเวนชายแดนเบาเหมือนที่คุณเห็นในคลิปส่วนใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงมีอุปกรณ์ที่ดีกว่า
คอมเมนต์ต่อไป ดูสิ พวกเขามีอุปกรณ์พร้อมมากเลย
คอมเมนต์ต่อไปเพราะว่าพวกเขาได้รับการฝึกฝนตามมาตรฐานเดียวกับกองทัพสหรัฐยังไงล่ะ
คอมเมนต์นี้เหมือนจะเป็นทหารสหรัฐที่เคยมาร่วมฝึกกับเราครับ นั่งมาจากการฝึกโคบราโกครับ ตอนนี้ผมไป เราสอนคนไทยเคลียร์ห้องและอาคารต่างๆ ในขณะที่พวกเขาก็สอนเราเรื่องการเอาตัวรอดในป่า
แล้วก็มีคนไทยมาคอมเมนต์ตอบกับพี่ทหารเมกาโอนี้ว่า คุณช่วยประเมินการปฏิบัติการครั้งนี้หน่อยสิว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณคิดว่าทหารของเราทำได้ดีมากไหม
พี่ทหารเมกาคนนี้เลยบอกว่า พวกเขาดูเหมือนจะเป็นกองกำลังที่ทันสมัยกว่านะ และสามารถยึดพื้นที่ได้ ดังนั้นจึงเป็นข่าวดี แต่ผมไม่มีข้อมูลมากพอที่จะบอกอะไรไปได้มากกว่านี้